มาแล้วมั้ง
ครับกลับในช่วงของโรงพักระวังภัยนะครับก็ยังมาพูดคุยกับทางสารวัตรสืบสวนสอบสวนสนโชคชัยนะครับพันตำรวจโทจิรวัฒน์ยอดประโหมนะครับ
ครับ
จะมาบอกว่าในพื้นที่ของสนโชคชัยเองตอนนี้ก็ที่ต้องระมัดระวังที่ต้องประชาชนควรระมัดระวังป้องกันเหตุไม่ให้เกิดอาชญากรรมยังไงบ้างนะครับสารวัตรในพื้นที่สนโชคชัยประชาชนที่อยู่อาศัยหมู่บ้านก็เยอะนะครับสารวัตร
ครับ ครับ เยอะๆฮะแล้วก็สภาพของสนโชคชัยเนี่ยมันคล้ายๆเป็น
ครับ
เข้าออกได้ง่าย
ครับ
โจรขึ้นตรงนี้เข้าตรงนี้วิ่งออกทะลุซอยเราเราสกัดแต่ลำบากก็เรียกเป็นใยแมงมุม
อ๋อ ครับ ครับ
มันสามารถทะลุได้หมดเลยมันก็เลยยากต่อการสกัดสกัดจับ
ครับ
อาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่โชคชัยส่วนใหญ่คือจะมีประเภทไหนเป็นส่วนใหญ่ครับ
ช่วงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับทรัพย์สินมากกว่าทรัพย์สินคือผมเรียนว่ามันมีอยากอยากเตือนนะฮะนอกจากเรื่องของการ
ครับ ครับ
เข้าไปในเคหสถานคือเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องของการโดนทุบกระจกรถ
อ๋อ ครับ
ซึ่งสาเหตุหลักๆก็คือรถที่จอดไว้เนี่ย
ครับ
มีทรัพย์สิน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเก็บจะวางไว้โชว์ให้เห็นว่านี่มีโน้ตบุ๊กเนี่ยฮะอันดับประเภทหนึ่งเลยฮะหรือกระเป๋าสุภาพสตรี
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมีราคา หรือของอ่า
อืม
ของของผู้ชายที่เป็นกระเป๋าเอกสาร
ครับ
ครับ
เนี่ยที่มีค่าเนี่ยฮะวางล่อตาล่อใจไว้ใน
ครับ
ในรถเนี่ย
ในรถ
บางทีเก็บเงินเก็บทองไว้ในรถ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่หายกันเป็นพวกเอกไอ้พวก
อืม ครับ โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กหรือว่ากระเป๋าส่วนใหญ่
ครับ ครับ แล้ว อ่า ท่านสารวัตรอยากจะเตือนประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อันนี้ผมขออนุญาต แนะนำนะครับว่าสิ่งอันดับแรกคืออย่างที่เรียนไปก็คือว่าการเอาทรัพย์สินไว้ในรถ
ครับ
ครับ
เนี่ยสำคัญอันดับหนึ่ง
ครับ
ว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องจอดจริงๆหรือว่าเราต้องอยู่จอดนานๆเนี่ย
ครับ
มันไม่มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากเอาไปไว้ท้ายกระโปรงหลังหรือว่าอะไรสักนะแล้วมัน
ครับ
ครับ
จะมันจะมองไม่มันจะมันไม่สามารถเอาได้ แล้วก็ ประการที่สองนะในการจอดรถ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจอดลักษณะที่ว่าอยู่ใกล้ๆใครคนมองเห็นหรือว่าที่มีแสงสว่าง
ครับ
อันตรงนี้แต่บางครั้งมันเลี่ยงไม่ได้
ครับ
ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงก็ต้องทรัพย์สินเก็บไว้ข้างใน
ครับ
ครับแล้วก็ไอ้สัญญาณการขโมย
ครับ
มันก็คงไม่เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่สูง
ครับ
ครับ
ติดไว้ก็จะเป็นการดี
อ๋อครับ
ครับ
หรือไม่ก็ถ้าไม่มีพวกนี้ก็หากล้องวงจรปิดแล้วจอด
จ้า
<laughs> ได้ไหมครับ
ก็ดีนะประการนี้ก็ดีนะเพราะว่าถ้าถ้าได้ได้อย่างนี้นะตำรวจทำงานง่าย
ครับ ครับ
เห็นกล้องวงจรปิดเห็นรูปพันพันคนร้ายก็สามารถจับกุมได้
ครับ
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 แก๊งทุบกระจกรถคือใช่ว่าจะเกิดเหตุเฉพาะในพื้นที่สนโชคชัยนะคือทุกพื้นที่ตอนนี้คือแพร่ระบาดมากนะสารวัตร
ใช่ใช่ครับครับ
ในของสนโชคชัยเองก็มีจะมีวิธีการในการที่จะแบบคอยป้องกันปราบปราม
ครับ
แก๊งประเภทนี้นะฮะ
ครับส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้ก็คือเราต้องเน้นประชาสัมพันธ์ก่อน
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าของทรัพย์ต้องดูแลตัวเองก่อน
ครับ
หลังจากนั้นตำรวจค่อยเข้าไปช่วยดูกดขันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ฉะนั้นก็เรื่องสายตรวจหรือว่าส่วนฝ่ายสืบสวนก็ต้องทำไงก็ได้จะจับให้ได้
ครับ
มีวิธีการต่างๆ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าตำรวจไม่ไม่ลงไปในพื้นที่นะลงแต่ว่าคนร้ายซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเยอะ
ครับ ครับ เยอะฮะเพราะว่า
เยอะมากเนื่องจากหนึ่งเศรษฐกิจเอง
เศรษฐกิจ
ครับ
ครับ
ปัจจุบันเท่าที่เคยจับได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องยาเสพติด
ครับ ครับ
ครับ
ถามถามถามอันดับแรกว่า
นะฮะ
เอาไปทำอะไร
ครับ
ครับ
ได้ทรัพย์สินแล้วไปทำอะไรเอาไปขาย
นั่นน่ะ ครับ
ขายแล้วไปทำอะไรต่อ
เสพยา
ซื้อกันอันดับสองคือพนันการพนัน
อ๋อ
ครับ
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 ครับพอดีในสายนะครับมีทางน้องใบเตยอาสยามและคุณสุธีวันทวีสินนะครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับว่า
ครับ ครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัยติดตามจับกุมคนร้ายได้จำนวนห้าคนแล้วน้องใบเตยมีความรู้สึกดีใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องใบเตยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
แล้วก็พี่ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
ได้ยิน ครับตอนนี้ผมอยู่กับทางสารวัตรสืบสวนสนโชคชัยนะครับที่จับกุมคนร้ายได้นะครับน้องใบเตยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีสารวัตรค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับอ่าดีใจไหมครับที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้ที่ขึ้นบ้าน
ค่ะ ค่ะดีใจมากๆเลยต้องต้องขอบคุณสนโชคชัยมากตั้งแต่ ผู้กำกับนะคะสารวัตรแล้วก็หน่วยปราบปรามสายสืบสวนสอบสวนทุกอย่างเลยค่ะที่ที่ได้ ตาม ตามหาคนร้ายจนเจอแล้วก็ตามพบของกลาง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ครับ
หลังจากที่คนร้ายขึ้นบ้านน้องใบเตยเมื่อสี่ห้าวันที่ผ่านมาหลังจากนั้นมาเรามีความหวาดระแวงมากน้อยขนาดไหนฮะว่าจะคนร้ายจะขึ้นมาก่อเหตุอีก
เยอะมากค่ะมาก ที่ประจำวันที่ที่เคยนอนแบบหลับสบายเหมือนเดิมอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ก็เหมือนไม่ค่อยปกติก็บอกว่ามีการพะวงหน้าพะวังหลังมีแบบว่าเหมือนยังเสียขวัญอยู่ยังนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากลัวว่าวันดีคืนนี้เอ๊ะจะมีใครมาขึ้นบ้านเราอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันก็
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับ
ทำให้เราเสียเขาเรียกว่าเสียเสีย เสียความรู้สึกเสียสติไปกับเรื่องตรงนี้พอสมควร
ครับ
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 น้องใบเตยครับผมย้อนไปวันที่เกิดเหตุหน่อยครับว่าวันที่เกิดเหตุวันนั้นทำไมถึงไม่ล็อกประตูห้องนอนครับปกติล็อกหรือเปล่าครับเวลาการการนอน
เออคือต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ค่ะแล้วก็
อืมครับ
ครับ
ก็เราไม่คาดคิดว่าจะจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเออทุกอย่างมันก็โอเคมากรัดกุมปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ล็อกห้องนอนค่ะ
ครับ อืมแต่ประตูด้านล่างประตูด้านหลังบ้านก็ไม่ได้ล็อกนี่ครับวันนั้น
เอออันนี้ใบเตยไม่ทราบเพราะใบเตยไม่ได้ได้อยู่บ้านจะเป็นน้องชายหรือสาวที่เขาอยู่ก็
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ครับอ่าน้องใบเตยครับจากนี้ไปเราจะป้องกันอ่าป้องกันตัวยังไงดีครับในเรื่องของการความปลอดภัย
ก็อย่าง ค่ะอย่างแรกเลยคุณต้องต้อง ต้องระมัดระวังมากขึ้นคือคือ เอ่อที่ผ่านมาก็ แอบตำหนิตัวเองว่าเอ้ยเราประมาทไปแน่เลยอะไรเงี้ยว่าเออเพราะว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเราตอนนี้ก็ก็พยายามแบบว่า เอ่อล็อกบ้าน ทุกทุกประตูทุกหน้าต่างเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อพยายามระวังเรื่องเรื่องของเอ่อเก็บของมีค่า
ครับ
ค่ะไว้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 ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็
ครับ
เอ่อพยายามอันนี้ก็กำลังจะติดกล้องวงจรปิดกับสัญญาณการขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ที่บ้านแล้วก็ที่สำคัญคือต้อง
ครับ
ทางโครงการหมู่บ้านนะคะก็อยากให้ ความปลอดภัยที่แน่นหนากว่านี้
ครับ ครับน้องใบเตยครับ
พอสมควรค่ะ
ครับก่อนหน้านี้ก่อนที่คนร้ายที่ยังคนร้ายยังไม่ขึ้นบ้านไปลักทรัพย์เคยคิดที่จะติดกล้องวงจรปิดเคยคิดที่จะติดสัญญาณการขโมยไหมครับก่อนหน้านี้
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะเป็นที่มองข้ามค่ะ
ครับ อืม
ครับ
แต่ตอนนี้คือคิดว่าจะต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
ต้องติดค่ะ
ครับ
ครับแล้วครับน้องใบเตยครับอยากจะฝากเตือนถึงประชาชนทางบ้านยังไงบ้างครับเกี่ยวกับความระมัดระวัง ในการป้องกันคนร้าย
ค่ะ ยังไงก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องนี้กันเยอะเพราะว่าอาจจะวันนี้คืนนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นบ้านของใครหรืออะไรอย่างนี้ บ้านเนี่ยไม่อยู่ในความไม่ประมาทนะคะแล้วก็มีการระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันมากขึ้นอย่างตัวโครงการหมู่บ้านเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่จะต้องดูแลลูกบ้านของท่านให้อย่างดีทั้งเรื่องระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับเวรยามเกี่ยวกับ
ครับ
กำแพงต่างๆของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ควรจะ
อืม
มีรั้วเหล็กหนามหรืออะไรนี้ป้องกันให้หนาแน่นมากขึ้นแล้วก็
ครับ
อย่างตัวบ้านของแต่ละครอบครัวเองก็อยากให้ ถ้าเป็นกันหรือว่ากล้องวงจรปิดก็ได้ค่ะ
ครับ
วันหนึ่งเราเกิดการแบบนี้ได้ ป้องกันสิ่งต่างค่ะ
ครับเมื่อวานน้องใบเตยไปที่สนพอเจอคนร้ายได้พูดคุยอะไรคนร้ายบ้างไหมฮะ
ก็ไม่ได้ แต่อะไรที่กล้ามองเลยคือกลัวมากค่ะแต่ว่า
ครับอืม
ครับ
ก็บอกเขาไปว่า
ใช่ไม่มองนะ
เออหนูก็ขอบคุณมากที่ที่อย่างน้อยคือสิ่งหนึ่งที่หนูสูญเสียเป็นสิ่งของซึ่งเราสามารถหาใหม่ได้สำหรับหนูมันเล็กน้อยมากแต่ว่าสิ่งที่ที่เป็นจิตใจของหนูเลยก็คือครอบครัวของหนูที่ที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้ขอบคุณมากๆอย่างน้อยก็คิดว่าเขายังมีจิตสำนึกตรงนี้อยู่บ้างเราก็ดีใจค่ะก็ขอบคุณเขามากๆเลยยังไงก็
ครับ ครับ
อยากให้คือทุกอย่างตัวหนูไม่เอาเรื่องอะไรอยู่แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของกฎหมายดำเนินคดีตามกฎหมายไปคนทำผิดก็ได้รับผิดกันไปแต่ว่าโดยส่วนหนูก็ขอแค่มีครอบครัวอยู่ก็พอค่ะ
ครับก็โชคดีนะครับที่ว่าคนร้ายไม่ได้ทำร้ายคนในครอบครัวแล้วก็น้องใบเตยด้วยเพียงขโมยโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่อง
ครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ไปหลังบ้านหลังบ้านที่หลังบ้านคุณใบเตยเห็นว่ามีกำแพงที่สูงขึ้นมาแล้วตรงนี้เราจะปรับปรุงหลังบ้านยังไงบ้างอะครับ
ก็ เป็นเรื่องของทางของหมู่บ้านค่ะที่จะต้องมาดูแลให้ว่าว่าเป็นเหมือนเป็นส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่า
ครับ
เออเขาก็จะทำให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันปลอดภัยรัดกุมมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัยที่อยู่ในพื้นที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยหรือว่าป้องกันอาชญากรรมยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ก็ยังไงก็ฝากแวะเวียนมาดูแลหมู่บ้านหนูบ่อยๆแหละนะคะก็ยังไงก็คือหนูว่าสนโชคชัยทำหน้าที่ได้ดีมาตลอดอยู่แล้วดีใจมากที่ที่ได้อยู่ในเขต เขตโชคชัยสี่นะคะยังไงก็ขอบคุณสอน
ครับ
ดูแล ที่ของพวกท่านอย่างดีมาก
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับน้องใบเตยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี
ครับเห็นสารวัตรครับเห็นว่าตั้งแต่เกิดเหตุบ้านของน้องใบเตย
ครับ
ครับ
เห็นผู้กำกับบอกว่าส่งสายตรวจไปทุกวันเลยที่บ้าน
ครับ คือคือไม่เฉพาะที่บ้านใบเตยฮะส่วนใหญ่แล้วก็เกิด
ครับ
หมู่บ้านไหนที่มันมี รับแจ้งเหตุบ่อยๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมีคนร้ายเงี้ย
ครับ
ครับ
ท่านผู้กำกับเนี่ยก็จะเน้นตลอดเวลามีตู้แดงเข้าไปติดให้สายตรวจเข้าไปวนเข้าไปตรวจฝ่าย
ครับ อ๋อ ครับ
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 สืบสวนก็ตระเวนยิ่งช่วงนี้ท่านผู้กำกับ เน้นให้ทำการจับกุม